สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมคุณนนท์การเกษตรอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาอัปเดตต้นกล้าหน่อไม้ฝรั่งสีม่วงนะครับที่เพาะลงไปในอาทิตย์ที่แล้วนะครับตอนนี้ก็กำลัง เริ่มงอกแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะมาให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงแล้วก็จะมี ตัวที่อยู่ในกระถางนะครับแล้วก็จะมาอัปเดตให้ดูว่าออกหน่อนะครับช่วงฤดูฝนจะทำยังไงดูแลยังไงนะครับโอเคครับตามผมมาเลย โอเคครับผมก็มาดูนะครับ ตัวที่ผมลงไปในถาดเพาะนะครับในอาทิตย์ที่แล้วนะครับตอนนี้ก็ผ่านไป ประมาณ1อาทิตย์นะครับ ก็ เริ่มงอกนะครับตัวนี้เป็น หน่อไม้ฝรั่งสีม่วงนะครับ ตัวนี้ที่ผมลงไปนะครับในคลิปที่แล้วนะครับถ้าใครได้ติดตามนะครับดูตอนนี้งอกมา แทบจะทุก เมล็ดนะครับตัวที่ลงตัวนี้นะครับ ส่วนตัวอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้ก็ กำลังทยอยงอกนะครับ เห็นไหมครับ ส่วนถาด2ถาดนี้ผมเอาเก็บไว้ในร่มนะครับเนื่องจาก ฝนตกนะครับ ตัวนี้ถาดนี้ยังโผล่ขึ้นมายังไม่เยอะนะครับสังเกตดู ตัวนี้นะครับเนื่องจากว่าฝนตกติดต่อกันหลายวันนะครับผมก็เลยเก็บไว้ในร่มนะสำหรับถาดตัวนี้นะครับ ส่วนตัวพวกนี้นะครับผมก็จะเอาไว้ กลางแจ้งเลยนะครับ เดี๋ยวผมมาอัปเดตตัวลงในถุงดำให้ดูด้วยนะครับว่าต้นกล้าสีม่วงตอนนี้มันเป็นยังไงนะครับอันนี้เป็นหน่อไม้ฝรั่งพันธุ์สีม่วงนะครับ นี่นะครับให้ดู นะครับ ตอนนี้ก็ไปอายุเนี่ย1เดือนกว่าสังเกตหน่อที่2เขาเริ่มมีมาให้เห็นนะครับ จริงๆแล้วเขาจะออกหน่อที่2นี่จะเร็วกว่านี้นะครับแต่เนื่องจากมันเป็นช่วงฤดูฝนนะครับมันก็จะ ออกหน่อค่อนข้างที่จะช้านิดนึงนะครับ นี่นะครับ ช่วงฤดูฝนเนี่ยนะครับหน้าฝนเนี่ยจะดูแลยากนิดนึงเนื่องจากมันจะมีโรค เกี่ยวกับ โรคเชื้อราต่างๆนะครับที่มารบกวนนะครับ สำหรับผมก็ยังไม่ได้ ไปใช้สารเคมีอะไรนะครับมาเป็นตัวฉีดพ่นผมยังปลูกเป็น ตามปล่อยตามธรรมชาติอยู่นะครับอันนี้เขาออกหน่อมานะครับ ผมก็เอามาให้ดูนะครับ มี ตัวที่ มีเริ่มแทงหน่อขึ้นมาก็มีนะครับ โอเคนะครับก็ เอามาให้ดูนะครับ ตัวนี้ก็1 เดือนกว่าๆนี่นะครับก็เริ่มแล้วนะครับ จริงๆนะมันต้องอดน้ำไปให้ได้สัก5 วันนะครับเพื่อจะให้เขาออกหน่อตัวนี้สังเกตดู นะครับมันโดนฝนตัวอยู่ในกระถางเนี่ย โดนฝน แทบทุกวันเลยนะครับ มันก็เลยเกิดปัญหาตามมานะครับก็คือต้นมันชะงักนะครับ อันนี้ผมก็เลยใส่ปุ๋ยมูลวัวให้นะครับ มาดูตัว อยู่ในกระถางนะครับอยู่ในกระถางก็กำลังออกนะครับออกหน่อ นี่นะครับ เนื่องจากต้นกล้าผมตอนนี้มันหมดนะครับคนสั่งมาค่อนข้างจะเยอะนะครับถ้าใครได้ติดตามผมว่าจะเป็นในเพจ นะครับในเพจเกษตรได้ข่าวน่ารู้นะครับชื่อเพจนะครับก็ สั่งมามันก็หมดนะครับแล้วก็จะเป็นพวกเมล็ดนี่จะเหลือมีเยอะนะครับเมล็ดเนี่ย ใครอยากเอาไปเพาะเองนะครับผมก็มีวิธีเพาะให้ดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใน YouTube หรือจะเป็น สอบถามมาโดยตรงนะครับ อันนี้นะครับเขาก็เริ่มโตนะครับมีต้นกล้าตั้งแต่ 3-4 เดือนนะครับตัวนี้ก็จะประมาณ 5-6 เดือนนะครับประมาณ5 เดือน เห็นไหมครับ นี่ก็ออกหน่อมานะครับก็จะ มาให้ดูตัว ที่ อยู่ในกระถางนะครับผมก็อัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับคนที่ปลูกหน่อไม้ฝรั่งอาจจะบอกว่าเอ้ยมันปลูกยากจริงๆไม่ยากหรอกครับแต่มันใช้เวลานานนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับนี่เห็นไหมครับ อันนี้เป็นช่วงฤดูฝนนะครับ โอเคครับผมก็มาดูตัวต้นพันธุ์นะครับของหน่อไม้ฝรั่งสีม่วงนะครับวันนี้จะมาให้ดู ตัวที่มันเป็นยืนต้นขึ้นมาใหม่ก็ติดผลอีกแล้วครับ นี่ เห็นไหมครับ หนึ่งต้นนี่จะดกมากนะครับนี่ผลเขานะครับจะเป็นสีเขียวๆนะครับ อันนี้ถ้าติดนะครับเดี๋ยวก็จะมีตัวที่ทยอยสุกนะครับนี่ทยอยสุก ก็มีเยอะนะครับผมจะเก็บประมาณ 4-5 วันเนี่ยผมจะเก็บครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าผมจะเก็บเอาตัวจะผลสีแดงๆนะครับวันหนึ่งผมก็เก็บ ทั้งตัวในกระถางแล้วก็ตัวเป็นที่ บงบ่อนะครับนี่สุกเต็มที่นี่ผมจะเก็บประมาณนี้นะครับตัวสีแดงๆออกแดงๆแบบนี้นะครับ ผลเขาจะได้ โตเต็มที่นะครับไอเม็ดเมล็ดนะครับเมล็ดเขาจะได้โตเต็มที่นะครับอันนี้เขาเกิดขึ้นมาใหม่เนี่ยก็จะออก เป็นผลสีเขียวนะครับสังเกตดูนะครับ อันนี้ก็คือเป็นพันธุ์สีม่วงทั้งหมดนะครับอันนี้ต้นพันธุ์ จะอยู่ที่3 ปีนะครับ3 ปีแล้วนะครับอันนี้คือเอามาให้ดูนะครับ แล้วก็จะมีตัวอยู่ในวงบ่อก็สุก ผมเก็บ เรื่อยๆนะครับอันนี้คือต้นเขาเกิดขึ้นมาใหม่ปุ๊บเขาก็จะ ติดนะครับเพราะว่ามันเป็นพันธุ์ มันโตเต็มที่แล้วนะครับสำหรับพวกนี้ นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู ตัว หน่อไม้ฝรั่ง ที่เป็นสี เขียวนะครับพันธุ์บล็อกอินฟูที่ผมตัดแต่งไปหลายรอบแล้วแหละผมก็ไม่ได้อัปเดตให้ดูนะครับอันนี้ผมก็จะอัปเดตให้ดูตัวทั้งที่มันติดผลนะครับอันนี้ผลของบล็อกอินฟูนะครับ อันนี้ก็ประมาณ1ปีนี่แหละครับนี่เห็นไหมครับ ผมเก็บไปรอบนึงแล้วนะครับ เนี่ยช่วงนี้หน้าฝนนี่จะดูแลยากนิดนึงนะครับ จะมี โรคต่างๆนะครับแต่ผมก็ปล่อยนะครับปล่อยตามธรรมชาตินะครับนี่สังเกตดู หน่อเขาก็จะเริ่มโผล่มาอีกนะครับ นี่ก็จะมีโรคนี่ตาเสือนะครับ เห็นไหมครับ แต่เราก็ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับเราไปค่อยถอนทิ้งไปเลย นะครับ อันนี้โผล่ขึ้นมา บางต้นมันยืดสูงไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู ไปเรื่อยๆอันนี้สังเกตดูตอนนั้นมันเหลือไม่เยอะนะครับอันนี้มันเริ่มโผล่มาแล้ว เดี๋ยวผมให้ดูตัว ที่ออกหน่ออันนี้มันเป็นช่วงฤดูฝนฝนตกบ่อยมากนะครับ แต่มันก็ออกไปเรื่อยๆครับตัวนี้ก็ขึ้นมายาวแล้วนะครับ อันนี้สังเกตดูผมไม่ได้ ใช้สารอะไรนะครับไม่ได้มาฉีดมาพ่นอะไรนะผมก็ใส่มูลวัว ปกตินะครับเก็บผมก็ไม่ใส่นะครับอันนี้คือปลูกแบบ ธรรมชาติไปเลยนะครับนี่เห็นไหม หน่อเขาเนี่ยโผล่มา นี่ ให้ดูนะครับ หน่อใหญ่นะครับต้นนี้ประมาณ1ปี นะครับ1ปีแล้วแหละนี่หน่อนี้กำลังสวยเลยนี่ถอนไปทำกับข้าวได้เลยนะครับเนี่ย นี่นะครับ นี่ก็ออก เวลามันออกมันก็จะออกแทบจะทุกกระถางนะครับ อันนี้ก็อายุ1ปีแล้วแหละนะครับ มันจะไล่กันมา ถ้าใครได้ดูผมเนี่ยผมก็จะ มาอัปเดตให้ดูนะครับ ช่วงนี้หน้าฝนมันจะออก ช้านิดนึงนะครับเพราะว่าเราควบคุมน้ำไม่ได้นะครับบังคับให้เขาพักต้นไม่ได้นะครับ แล้วก็ปล่อยให้เขาไปออกตามธรรมชาติของเขานี่เห็นไหมครับออก นี่สองหน่อเห็นไหม โอ้ย หักเลยอันนี้หน่อสีขาวเนี่ยก็คือ หน่อขาวที่อยู่ใต้ดินถ้าเราอยากทำหน่อขาวนะครับก็มีวิธีนะครับไม่ยาก เรากินหน่อขาวได้นะครับมีวิธีอันตัวนี้ หักแล้วไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวก็ออกมาใหม่ หน่อไม้ฝรั่งอันนี้เป็นพันธุ์บล็อกอินฟูเหมือนกันนะครับแต่บางทีมันทำไมมันออกสีแบบนี้นะครับ เนี่ยบล็อกอินฟูเหมือนกันนะครับ เนี่ย ก็คือมันมีอากาศที่ค่อนข้างเย็นนะครับตัวนี้มันก็จะออก สีนี้นะครับ นี่นะครับ ออก เทียบทุกกระถางนะครับทุกกระถาง ผมรับประกันได้นะครับทุกกระถางนั่นแหละครับนี่เห็นไหม อันนี้ผมมึงตัดแต่งไปนี่ก็ออกมาเห็นไหม นี่ครับออกทุกกระถางนะครับ เวลาจะ เก็บกินเนี่ยครับอันนี้คือผมมาอัปเดตให้ดูข้างบนบางคนสงสัยข้างบนนี้ผมก็ตัดแต่งนะครับตัดแต่งให้ ตัดต้นตัดอะไรไปเลยนะครับไม่ต้องไปซีเรียสเลยหน่อไม้ฝรั่งนี่ผมบอกเลยมันไม่ต้องไปซีเรียสนะครับปลูกไปเลยนะครับ อันนี้ขนาดหน้าฝนนะครับ ถ้าเป็นหน้า แล้งนี่ดูง่ายนะครับดูแลง่ายโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ดูนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนี้ผมก็จะอัปเดตต้นหมากเตี้ยให้ดูนะครับตัวนี้ผมเอาลง ในถุงดำไปนะครับก็ กำลังสวยงามนะครับเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ดูสำหรับหมากเตี้ยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ ส่วนใครที่สนใจที่อยากได้นะครับเป็นเมล็ดพันธุ์ตอนนี้ผมมีนะครับส่วนต้นกล้ารอนิดนึงนะครับกำลังทยอยวันนี้ก็ลงในถาดเพาะเพิ่มอีกแล้วนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตจบไว้แค่นี้ครับเจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ